ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาปลด Gmail นะครับนะอันนี้เป็นที่ผมนำมาปลดเป็นแท็บ เอ เจ็ด นะครับนะแต่ว่าสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับการปลด Gmail ให้กับ Android สิบสอง นะครับ ขั้นแรกก็เข้า TalkBack นะครับ ให้เรากดปุ่มเพิ่มเสียงกับปุ่ม power นะครับอ่าเอ้ยไม่ใช่ครับ เพิ่มเสียงลดเสียงค้างไว้นะครับนะหน้าจอมันจะเด้งขึ้นมานะ กดปุ๊บหน้าจอมันจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับให้เรากด use use ด้านล่างนะฮะโอเค แล้วเสร็จแล้วให้กดเพิ่มเสียงกับลดเสียงนะครับ พร้อมกันเดี๋ยว กด อ่ะโอเค เดี๋ยวยังไม่เข้านะครับกดใหม่ อ่ะโอเค เข้า TalkBack แล้วนะครับ เมื่อเข้า TalkBack ได้แล้วเนี่ย ก็ให้เราทำรูปตัว L นะครับนะแล้วก็กด use use ไปนะครับ นะฮะ กดนะครับ แล้วก็ เมื่อกดตรงนี้เสร็จเนี่ยให้เราพูดคำว่า Google Assistant นะฮะ มันจะเด้งหน้า Google Assistant มานะฮะ อ่ะเอาใหม่นะครับ กดนะครับ กด แล้วก็ Google Assistant นะจะเด้งหน้านี้มานะครับ พอเด้งหน้านี้มาเนี่ยให้เราพูดคำว่า Open YouTube นะครับ อ่ามันจะขึ้นแล้วก็จะเปิด YouTube มานะครับ ให้กดรูป อ่าอันดับแรกให้เราปิด TalkBack ก่อนนะครับ ก็คือให้เรา กดปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงค้างไว้นะฮะนะโอเค มันก็จะปิด TalkBack ให้เรากดปุ่ม มุมขวาบนนะครับการตั้งค่านะฮะแล้วก็เกี่ยวกับแล้วก็ด้านซ้ายบน นะฮะโอเค มันก็จะเปิด เบราว์เซอร์มาให้เรานะฮะนะ ให้เราพิมพ์ไปตามหน้าจอผมเลยนะครับ นะครับ เริ่มพิมพ์นะครับ อ่าครับ Direct Open frp Mobile นะครับ อ่าโอเคแล้วเปิดตามลิงก์ด้านบนนะครับ ที่มันที่มันขึ้นมานะครับ ให้เราโหลด อ่าสองแอปพลิเคชันนี้นะครับ อ่า Package Disable แล้วก็ Notifical นะครับ ให้เราโหลดมาเก็บไว้นะครับ ในอุปกรณ์ของเรานะฮะเราก็โหลดไว้ อ่ามันจะถามขึ้นมานะครับ ว่าเราต้องการดาวน์โหลดไหมเรากดดาวน์โหลดไปนะครับ โอเค ดาวน์โหลดอันที่สองนะครับ อ่ะดาวน์โหลด โอเคครับ จากนั้นให้เรากลับมาหน้าหลักนะครับ หน้าตัวเมนูเนี่ย ให้เราเลื่อนไปหาด้านล่างนะครับ ลองบรรทัดสุดท้ายเนี่ย X Share นะ มันก็จะเด้งมาหน้า อ่า Galaxy Store นะครับ อ่า ให้เราเนี่ย ลงชื่อเข้าใช้นะครับ อ่า พอเรากดดาวน์โหลดเนี่ย อ่า X Share นะ อ่า มันก็จะให้เราลงชื่อเข้าใช้ด้วย บัญชีของ Samsung Account นะครับ เราก็กดลงชื่อเข้าใช้ไปนะ นะฮะ โอเค เราก็ใส่ password อะไรให้เรียบร้อยนะครับ เราก็กดลงชื่อเข้าใช้ แล้วกดยินยอม ยอมรับอะไรไปนะครับ อ่ะ โอเค เมื่อกดเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ก็ให้เรารอนะครับ มันก็จะดาวน์โหลดนะ โอเค เมื่อดาวน์โหลดเสร็จก็กดเปิดเจ้าตัวโปรแกรมออกมาเลยครับ เปิดมาเสร็จก็กดตัวตามผมเลยนะ กดด้านบน อ่ะ เสร็จแล้วกดด้านตรงกลางนะครับ แล้วกดด้านล่างนะ อโลไปนะ แล้วตรงเนี้ยเราต้องกดอนุญาตสามครั้งนะครับ ทุกขั้นตอนอ่ะ อ่า อันที่สองสามครั้ง อันที่สามสามครั้ง แล้วก็อันที่หนึ่งหนึ่งสามครั้งเหมือนกันนะ เนี่ยก็จะกดสามครั้ง อ่า ตรงนี้เป็นการอนุญาตสิทธิ์นะครับ เพื่อให้มันสามารถติดตั้งแอปพลิเคชันเข้าไปได้นะ ถ้าไม่งั้นเนี่ยท่านจะติดตั้งแอปพลิเคชันไม่ได้นะครับ นะ เมื่อกดเสร็จแล้วเนี่ยก็กลับมาหน้าหลักนะครับ ก็ไปที่ Open Setting นะครับ นะฮะ แล้วก็ไปที่ Privacy นะครับ หรือความเป็นส่วนตัวนี่แหละนะ แล้วก็เลื่อนลงมาตกกดตรงด้านขวาบนก่อนนะ ให้แสดงระบบก่อนนะ อ่า แสดงระบบ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ มันก็จะแสดงทั้งหมดนะ แสดงแอปที่เรามีทั้งหมดอะ ลงไปในเครื่องนะ แล้วก็เลื่อนลงมาเลยครับ เลื่อนลงมาจะเห็นตัวโปรแกรม Xshare เนี่ยด้านล่าง แล้วก็กดอนุญาตให้สิทธิ์มันด้านบนสุดนะครับ อ่า เมื่อกดอนุญาตเสร็จปุ๊บเรากดกลับเลยนะครับ กดกลับไป กดกลับไป อ่า มันก็จะกลับมาหน้าเว็บเหมือนเดิมนะครับ อ่า แล้วก็กลับมากดเหมือนเดิมนะครับ กดที่เดิมนะ แต่ทีเนี้ยมันจะเปลี่ยนไปจากมีสามเมนูก็เหลือสองนะ เรากดเหมือนเดิมนะครับ สามครั้งนะ อาโลสามครั้ง อาเราสามครั้ง นะฮะ เสร็จแล้วเมื่อเรากด ยืนยันสามครั้งแล้วเนี่ย เรียบร้อยเนี่ย ให้เรากลับไปหน้าหลักนะ แล้วก็ไปที่ เจ้าตัว ไปกดที่ Open File นะครับนะฮะไฟล์ Shortcut นะฮะอ่าทีเนี้ย มันก็จะเด้งมาให้เราติดตั้งได้ละนะ แล้วก็เมื่อเราติดตั้ง อ่าอันแรกเนี่ยเราจะติดตั้ง Notification นะครับนะฮะก็เลือกตามเมนูด้านล่างเลยนะเลือกไปปุ๊บ ก็ให้เรากด Allow อ่ะโอเคกดเสร็จนะครับ งั้นก็จะเด้งการแจ้งเตือนให้เราได้แล้ว เสร็จแล้วนะฮะให้เรากดกลับไป อ่าอันนี้คือให้มีแบบเราสามารถเปิดปิด Wi-Fi ได้อันที่สองก็ติดตั้งนะครับ Package Disable นะครับ Pro นะครับอ่าติดตั้งเสร็จปุ๊บก็กดเปิดเลยครับ กดเปิดนะครับอ่า แล้วก็ตรงนี้มันจะเวลาติดตั้งมันจะเด้งปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะฮะเรากดไปที่ setting มุมขวาบนนะฮะ เพื่อเข้าไปอนุญาตให้สิทธิ์มันก่อนไม่งั้นเดี๋ยวโปรแกรมนั้นมันจะเด้งเนี่ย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 มันจะเด้งอาการอย่างเงี้ยรัวๆนะให้เรากด setting เข้าไปให้ได้อ่ะ เมื่อเราเข้ามาหน้า setting ได้เนี่ยก็กดไปที่ privacy นะครับหรือความเป็นส่วนตัวนะแล้วก็ไปที่ manager นะครับ แล้วก็ไปเลือกที่แอปนะแล้วก็เลือก show all system นะครับ show system นะแล้วก็เลื่อนไปหาโปรแกรมนะครับ Package Disable นะ เสร็จแล้วให้อนุญาตสิทธิ์มันนะมันถึงจะเปิดได้นะ อ่า เสร็จแล้วก็กลับไปที่นะ กดกลับอะกด back กลับไปครับ กด back กลับไป ตอนนี้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปิด Wi-Fi ก็ได้นะครับความจริงอะยังไม่ต้องปิดก็ได้ อ่า ปิด Wi-Fi ไปก่อนนะครับเมื่อกี้ถูกละปิด Wi-Fi ไปเลยนะครับ แล้วก็ให้เราไปกดพอกลับมาหน้าโปรแกรมเนี่ยมันจะกลับมาหน้านี้เลยนะฮะ อ่าโอเคเสร็จแล้วเนี่ยพอมาหน้า Knox ตรงเนี้ยให้เรากดเปิด Wi-Fi นะครับหน้านี้นะให้เรากดเปิด Wi-Fi เหมือนเดิมนะ อ่ะ กดเปิด Wi-Fi ปุ๊บแล้วรอ Wi-Fi ทำงานด้วยล่ะ นะฮะอย่าเพิ่งรีบนะครับมา Wi-Fi รอให้ตำแหน่งไอ้ Wi-Fi มุมมุมขวาบนจอมันขึ้นทำงานก่อน แล้วค่อยกด next นะอ่ากด next มาปุ๊บ พอกด next มาปุ๊บเนี่ยมันก็จะเข้าหน้าโปรแกรมได้นะครับอ่า ตรงนี้เนี่ยให้เรา พิมพ์ช่อง search search มุมขวาบนนะครับนะให้เรากดรูปแว่นขยายนะแล้วก็พิมพ์ไปนะ Setup นะฮะ Wizard นะ Set อ่า Setting อะไรประมาณเนี้ยอารมณ์ประมาณนี้นะพิมพ์ไป เสร็จแล้วให้เราหานะครับ Samsung Setup Wizard นะ ให้เราหา อ่ะตรงนี้เดี๋ยวเรากดค้นหาก่อน อ่ะโอเคได้ละ เสร็จแล้วให้เราค้นหา อันแรกนะ อันนี้เนาะ Samsung Setup Wizard นะครับ ให้กด Clear Cache นะครับ Clear Data นะ มุมขวาล่างนี่นะ Clear Data มันก็จะ Clear Data ออกไปนะครับ เสร็จแล้ว อ่า ให้เรากดกลับไปได้เลยนะครับ อ่า เพียงเท่านี้นะ เสร็จแล้วเห็นนะ นะ มันก็จะเข้าหน้าหลักให้เลยนะ โอเคครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ มันก็จะเข้าหน้าหลักให้เราเลยนะครับ แค่นี้เอง เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ท่านจะล้างเครื่องเพื่อเอา Samsung Account ออกหรืออะไรออกก็แล้วแต่ท่านแล้วนะครับ ในที่นี้ผมก็จะทำการล้างเครื่องออกไปอีกรอบนะครับนะเพื่อ ลบ พวกค่าต่างๆ พวก Samsung Account พวกอะไรที่เราใส่ไปเมื่อกี้นะ ให้มันออกไปให้เครื่องมันกลับมาใสสะอาดนะครับ อันนี้ผมก็จะเปิดโหมดนักพัฒนานะครับ เพื่อเปิด โอ อี เอ็ม เนาะ อ่า เปิดไว้ เนี่ย ทีนี้เราเปิดได้แล้วนะ ปกตินะครับ มันก็ความจริงอะมันก็จบกระบวนการแล้วครับ ก็เดี๋ยวผมก็ แค่ อ่า รีเซ็ตเครื่องนะครับ อันเนี้ย เดี๋ยวเข้าไปด้านล่างสุดแล้วก็รีเซ็ตเครื่อง กดรีเซ็ต อ่ะ โอเค นี่ครับ รีเซ็ตแล้วผมก็จะกดลงชื่อออกไปนะครับ ก็จบแล้วเนาะ